สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ ติดตามชมคลิป Tana on tour ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิป การหาปลาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมมา มานำเสนอนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ แม่น้ำเลยนะครับ เป็น ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นแห่งใหม่นะครับ ตรงนี้นะ เป็นฝายน้ำล้นแห่งใหม่เดี๋ยวเราจะมาดู การหาปลาการลงแหก่อนนะครับ ของ ชาวประมงก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็น บ้านฟากเลยนะครับ ตรงด้านนั้นจะเป็นบ้านฟากเลยนะ ก็ส่วนตรงด้านด้านหน้าเราจะเห็นเป็น อ่าเป็นเรือที่มีบ้านอยู่ตรงนั้นจะเป็นอ่า สถานีสูบน้ำประปาของบางสะพุง ของจังหวัดเลยเรานั่นเองนะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ เป็นฝายยางตรงด้านนี้นะ เป็นฝายน้ำล้นเป็นฝายยาง ผมก็เดินลงมาจากด้านฝั่งโน้นนะครับ เป็นฝายน้ำล้นข้างหน้าเราก็จะมี คนหาปลาอยู่นะครับ สุดยอดครับผมตรงด้านนี้ก็ ถือว่าเป็นฝายน้ำล้นอีกแห่งหนึ่งของบางสะพุง นอกเหนือจากบุ่งกกตาลนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ไปที่บุ่งกกตาลมารอบหนึ่งแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นยางเลยนะครับเออสุดยอดเลย ตรงด้านนี้เป็นยางเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ด้านหน้าฝายตรงนั้นก็จะเป็นตัวดัก น่าจะเป็นตัวดักไอเศษอะไรหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ แล้วก็วัดระดับน้ำไปในตัวด้วยนะครับ ตรงด้านนี้ สุดยอดเลยครับ โอ้ วันนี้เราก็ถ้าไม่เชี่ยวชาญก็คงจะเดินไปยากอยู่นะครับ คงจะเดินไปยากอยู่ ตรงนี้ก็จะมี คนหว่านแหหาปลาอยู่นะครับทางด้านโน้น ด้านหน้าเรานั่นเอง สุดยอดเลย วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับ ตรงด้านหลังก็จะเป็นบ้านเหนือนะครับส่วนด้าน อ่าบ้านซงนะครับเขาเรียกว่าตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบ้านซงของอำเภอวังสะพุงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเลยนะครับแล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านฟากเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ อ่ะหวานแล้ว ตรงนี้ที่เราเห็นเขียวๆนี่จะเป็นเขาเรียกว่า คราบเทานะครับ คราบเทาตรงเขียวๆเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าคราบเทา เห็นไหมครับจะสังเกตว่าจะเป็นเขียวๆเนี่ยนะครับไปตลอดแนวเลยครับ สามารถเอามากินได้นะครับเทาเนี่ยสามารถเอามากินได้ นะครับโอ้สุดยอดเลย นี่แล้วก็อยู่บริเวณ ด้านหน้าของ ฝายน้ำล้นเนี่ยแหละครับแต่ไม่มีสะพานนะครับฝายด้านนี้ไม่มีสะพานเหมือนกับบึงอกตาลนะครับ ฝายด้านนี้ไม่มีสะพาน ก็ก่อสร้างมาได้ประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วครับช่วงโควิดก็กำลังก่อสร้างอยู่น่าจะประมาณแล้วเสร็จสักประมาณสัก สองปีกว่าแล้วนะสำหรับ โครงการแห่งนี้นะครับฝายกั้นน้ำแบบยางนะครับ ของ บ้านวังสะพุง โครงการฝายยางนะครับโครงการฝายยางบ้านวังสะพุงนะครับ ผมสังเกตจากป้ายตรงด้านหน้านั่นเอง โอ้โหสุดยอดเลย ก็วิถีชีวิตหาปลาครับ ช่วง ช่วงหน้านี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็หลังจากที่หว่านไปแล้วนะครับโอ้น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ ก็ประมาณสักหัวเข่าเรานี่แหละโอ้สุดยอดเลย ได้ไหมได้ปลาไหมครับ น่าจะไม่ได้นะโอ้แต่ก็ไม่แน่นะครับ โอ้สุดยอดเลย กำลังหาอยู่ครับว่าได้ปลาหรือเปล่านะครับ โอ้ได้นะครับได้ตัวเล็กๆอยู่ วิถีชีวิตของ โอ้โหนี่สุดๆเลยนะครับ ริมฝั่งเลยทีนี้นะครับดูที่ว่าจะได้ไหม หาปลาหวานแหหน้าเขื่อนหน้าอ่างนี่ก็ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้มานานแล้วป่ะครับเนี่ย
อ่าได้รอบนึงนะครับมาเมื่อกี้นะ
ได้รอบนึงเล่นบ่โอ้ได้ปลาอยู่ป่ะ
ครับ ได้อยู่
ได้ยินบ่เออเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
มาสามรอบที่สาม
อันนี้รอบที่สามแล้วโอ้สุดยอดเลย
แม่นครับ ทั้ง
ส่วนส่วนมากได้ปลาอย่างครับส่วนมากนะ
ปลาข้าวหลังน้ำนะครับ
ได้ปลาอย่างโดยมากนะเด็กเด็กเบิ้งนะครับโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
ตอนเช้าไม่ได้เยอะ
ตอนเช้าได้เยอะไหม
ครับ
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาขาวหลังน้ำครับ
ปลาขาว
ครับปลาขาวหางเหลือง
ปลาขาวหางเหลือง โอ้ปลาเกล็ดขาวเนาะ
ครับ
เป็นปลาแถบลุ่มแม่น้ำเลยนี่แหละครับเนาะโอ้จะโดยมากจะได้ประมาณนี้ไหม
ครับผม ได้เยอะกว่านี้อยู่ครับ
ได้เยอะกว่านี้อยู่ปะครับ มันเป็นอย่างทำไมถึงบริเวณนี้ถึงมีปลามันปลามันว่ายขึ้นมาหรือยังไง
มันก็ขึ้น ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ
อ๋อปลามันมันมันทวนน้ำ
ครับมันทวนน้ำมันก็ขึ้น
โอ้ ปลาเป็นคือทวนน้ำเนาะโอ้สุดยอดเลย
ก็มาวางไข่ด้วย
แล้วก็มาวางไข่ตรงนี้โอ้สุดยอดเลยครับ
ส่วนมากก็จะขึ้นน้ำไหลมันจะมาวาง
เออขึ้นน้ำไหลอันนี้มีไหมมีปลาอะไรที่มันข้ามตัวนี้ได้ไหม
มีครับมีมีเป็นพวกปลานี้
ปลาอย่างครับ ปลานี่ก็ข้าม
ใช่ครับปลาจอก
โอ้ปลา ปลาจอกก็ข้ามโอ
ปลาจ้อกลู่ลมแรง
ปลาจอกลู่ลมอืมครับนี่ก็
นะ มันจะตัวลายๆครับ
ข้ามไปวางไข่เนาะ โอ้สุดยอดเลย
ว่าโดดข้ามเวลาน้ำขึ้น
เวลาน้ำขึ้นกว่านี้ก็กระโดดเนาะอืมสุดยอดเลยครับผม
ได้ครับ
อันนี้ก็ วิธีการหาปลานะครับ
ตอนเย็นก็จะมาอีกหนึ่งรอบ
ตอนเย็นก็อีกหนึ่งรอบอ๋อวันนี้ก็สองรอบสามรอบแล้วอ๋อครับ
ครับก็ประมาณหกโมง
ขอบคุณมากครับผมโอ้ครับครับสุดยอดเลย แล้วก็วิถีชีวิตของไทยบ้านเรานะครับแถวชาววังสะพุงนี่แหละ โอ้สุดยอดครับสุดยอด หาปลานะครับหว่านแหหาปลากัน ยอดเลยครับ ยอดเยอะอยู่นะโอ้ถือว่าพอได้อยู่นะครับโอ้สุดยอด นี่ครับเยอะจริงๆ ปลาเกล็ดขาวหางเหลืองนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่นี่มันจะรุ่นไหนครับนะ
ตัวใหญ่นะครับมันก็จะลูกสามนิ้ว
เออ แต่ว่าเป็นพันนี่แหละ
ก็มี ครับผมเป็นเป็นปลาขาว
อ๋อเป็น สามนิ้วคือขนาดนี้
ครับเขาเรียกว่าเป็นปลาหลังหนาม
อันนี้ปลาลังน้ำไหนตรงไหนเป็นหนามมัน
ข้างหลังนะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นอ๋อมันจะเกล็ดมันจะแข็งเนาะ
นี่นะครับ ใช่ครับมันจะเกาะ ครับ
มันเกาะเกาะ
มันเกาะครับ
เกาะเราได้อยู่ดีเนาะ
เกาะได้ครับ
โอ้นี่ไง
เนี่ยครับ มันเป็นหลังหนาม
ปลาหลังหนามนะอืม
ตัวนี้ก็จะเกาะ
อันนี้เอาไปทำอะไรกินเนี่ยเอาไปเอาไป
ก็ถ้าตัวรุ่นนี้ก็ไปทอดนะครับ
ไปทอดบ้างอืมทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้สุดยอดเลย
อร่อย ทอด
ยอดเลยครับผม
<coughs> แล้วตัวใหญ่มันก็รุ่นสามนิ้วก็มีถ้าตัวใหญ่นะตัวรุ่นใหญ่
อืม มันจะพบช่วงไหนตัวใหญ่นะ
ก็มันจะออกกลางกลางคืน
กลางคืน อ๋อ
ค่ำๆหน่อย
ตัวใหญ่นี่ต้องรอพบค่ำกว่านี้นะครับอืมสุดยอดเลย
ครับผม ตัวใหญ่
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ
ครับผม กลางวันนี่จะเป็นตัวเล็ก
อืมสุดยอดเลย ปลาหลังน้ำนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะปลาหลังน้ำเพิ่งเคยเจอ
อ๋อ มันก็มีหลายปลาอยู่
ปกติจะเห็นปลาหลดปลาอย่างเนาะเห็นปลา
ครับมันก็มีหลายปลาอยู่ปลานกเขา
ปลาบูปลาอย่างอืม
ปลานกเขาปลาจอบปลาขาวหลังน้ำนี่
อืม
แล้วก็ปลาข้าวกำ
เออครับพูดมาไม่รู้สักปลาเลย
<laughs> มันก็จะโตคือคือกันแหละครับ
อืมครับ โอเคเลย
ยกสะดุ้งประเทศอยู่ยกยอนะ
แม่นบ่ยกยกสะดุ้งกระทึกอยู่เนาะ
ครับ
สุดยอดเลยครับ อ้าวเด็กจะมาอาบน้ำ
เดี๋ยวเล่นน้ำแล้ว
เด็กน้อยก็เล่นน้ำหมดนะ
นะ
โอ้ ครับนี่ก็เราก็มาเจอกับ คนหาปลามืออาชีพเนาะอันนี้อาชีพหาปลาโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะ
ครับผม
อืมหาปลาโดยเฉพาะ
ก็หาตั้งแต่
กี่ปี
น้อยประมาณนู้นสามสิบ
จบจบป หกมาแล้วก็หาเลยวะ
ครับ
อืมอันนี้
บ้านก็อยู่น้ำเลยนี่
บ้านอยู่น้ำเลยนี่เลยเนาะลูกน้ำเลยลูกน้ำเลยโดยแท้
แมน บ้านอยู่ตรงเนี้ยเก่าอ่ะ
บะ แม่นวะครับ
ครับบ้านอยู่กอบนะ
อ๋อบ้านบ้านอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับกบข้ามนะ
โอ้ครับครับ บ้านอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เกิดมาก็รู้จักน้ำเลยนี่ละ น้ำเลยนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นแหล่งชีวิตของเรา นะครับ หากินกับน้ำเลยมาตั้งแต่ตั้งแต่จบป สี่ ป หก กันเนาะ
ครับ
อืมสุดยอดเลย
หาเลี้ยงลูกจนใหญ่นะ
โอ้เลี้ยงลูกจนใหญ่นี่เอาแสดงว่าต้องเอาไปขายเนาะ
เอาไปขายครับ
โอ้อันนี้ก็ไปขายครับ
ปลาขาวที่ก็โลละ
อืมสุดยอด
อันนี้ก็ร้อยนึงโลละร้อย
เห็นบ่อันนี้ก็เกือบร้อยเลยด้วยเนาะ
ครับ อันนี้ก็สีประมาณ
สี่สิบ
สี่สิบบาท
เออโอ้ได้แล้วครับเนี่ย โอเคสุดยอดเลย อ้าวทำไมเด็กลงไปทำไมน้ำมันตื้นจังเลย สำนั้นบ่อน้ำนะ
ครับ
โอ้น้ำมันไม่ลึกด้วยเนี่ย น้ำมันตื้นๆเอง
หน้า หน้าขางยาง
โอ้
ตอนนี้เขาแวบกันละ
สุดยอดเลย ยอดเลย ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศการ หว่านแหหาปลาหน้าอ่างยาง หน้าฝายยางวังสะพุงนะครับมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับผมก็ ยังไงต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กับคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบอลครับ
คุณบอลนะครับเป็น fisherman fisherman ของวังสะพุงแห่งนี้เลยก็คือเป็นชาวหาปลานั่นเองนะครับ fisherman ครับ ก็ขอบคุณมากครับผม สุดยอดเลยครับ คุณบอล